ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับพ่ออชิตะนะครับออกมาอัดคลิปวิดีโอพร้อมให้คตินะครับบอกว่าอย่าใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ให้ใช้คำว่าขาดสติดีกว่านะครับล่าสุดก็ทุกคนทางด้านพ่ออชิตะชุมแพนะครับพ่อฮักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ได้ออกมานะครับทุกคนให้คตินะครับสอนใจใครหลายๆคนนะครับอุ้มอิมมองว่าที่พ่ออชิตะเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวครับทุกคนเป็นการให้คติครับทุกคนกับใครหลายๆคนมากกว่านะครับทุกคนไม่ได้เจาะจงถึงใครนะครับในส่วนของพ่ออชิตะชุมแพครับทุกคนอุ้มอิมเนี่ยขอเรียกพ่อว่าหน่วยสกรีนคนเข้าถึงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงดีกว่าครับทุกคนเพราะพ่ออชิตะเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีจิตวิทยาสูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่สกรีนคนออกเป็นคนดูคนออกนะครับเวลาใครที่จะมาเข้าหาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือว่าพ่อเป็นหน่วยสกรีนที่นิ่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่รักอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยความจริงใจครับทุกคนการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนครับพ่ออชิตะเนี่ยก็เดินโดนดราม่ามาต่างๆนานาแต่เวลานี่แหละครับทุกคนเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับที่ทำให้พ่ออชิตะชุมแพเนี่ยอยู่ในใจของแฟนๆได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่สายตาแหลมคมแล้วก็มีหลักจิตวิทยาสูงนะทุกคนทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วแหละตามข่าวต่างๆนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีแม่ฮักนะครับทุกคนที่พยายามจะเข้ามา ทำดีกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาเพื่อผลประโยชน์นะครับทุกคนก็ได้เห็นแล้วตามข่าวพ่ออชิตะนี่แหละเป็นคนที่ออกมาแจ้งเตือนทุกคนแล้วก็ออกมาเตือนทุกคนครับและทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนพ่ออชิตะเนี่ยตาเห็นเลยก็ว่าได้ครับทุกคนจนนำมาสู่ การหลอกลวงศิลปินนะครับทุกคนตอนนี้มิมคาดว่าก็น่าจะเป็นในการขั้นตอนของ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะที่ได้มีการแบบว่าดูในรุนแรงในเรื่องนี้ครับทุกคนทุกคนคงจะทราบกันดีว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเรียกได้ว่าพ่ออชิตะครับทุกคนเป็นคนหนึ่งที่สกรีนคนที่จะเข้าหาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็เชื่อว่าพ่อเป็นคนมองคนออกนั่นเองครับทุกคนนะวันนี้พ่ออชิตะได้ออกมาให้คติครับทุกคนเรื่องราวในอดีตอุ้มอิ่มข่าวกระแสขออนุญาตตัดออกไปเลยเพราะว่าเชื่อว่า FC แฟนคลับที่ติดตามน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คงจะทราบเรื่องกันดีนะครับวันนี้ออกมาชื่นชมพ่ออชิตะดีกว่าที่พ่อเนี่ยเป็นคนที่สกรีนคนได้ดีแล้วก็เป็นคนที่เราเนี่ยเคยคิดว่าเอาตรงๆนะเมื่อก่อนที่พ่ออชิตะออกมา ให้ข้อมูลต่างๆครับทุกคนกับคนที่จะเข้ามาในอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยพ่ออชิตะจะพูดเป็นเหมือนวลีต่างๆออกมาครับแล้วก็เชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองออกนะว่าใครเข้ามาดีใครเข้ามาร้ายนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยพี่มองว่าวันเวลาจัดสรรจริงๆและทุกวันนี้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเนี่ยเวลาจัดสรรแล้วกัลยาณมิตรต่างๆที่อยู่รอบตัวน้องตอนนี้เขากำลังคัดคนดีครับทุกคนที่จะมาอยู่รอบตัวน้องนั่นเองส่วนคนไม่ดีเนี่ยมิมเชื่อว่าจะแพ้ภัยตัวเองแน่นอนเพราะว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นคนดีมากๆนะครับทุกคนคนที่ไม่ชอบอุ๋งอิงเนี่ยอุ้มมองว่า คือคิดอะไรอยู่เพราะว่าน้องเป็นคนดีจริงๆนะครับทุกคนอันนี้เราก็นะพอได้ฟังพ่ออชิตะชุมแพออกมาพูดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นคตินะให้กับใครหลายๆคนที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ยได้ฉุดคิดว่าการทำผิดเนี่ยครับทุกคนคนเนี่ยสามารถให้อภัยได้ถ้าสมมุติว่าให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ผิดแล้วผิดอีกผิดไปผิดมาวนไปวนมาอยู่วนลูปเดิมอยู่แบบนี้ครับทุกคนประชาชนเนี่ยเขาก็เบื่อหน่ายที่จะให้อภัยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่มองว่า โอกาสเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรักษามันไว้ดีๆนั่นเองครับจากคำพูดของพ่ออชิตะนะอุ้มอิ้มข่าวกระแสอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่พ่ออาชิตะเนี่ยได้มีการพูดเอาไว้บนโลกโซเชียลเนอะทุกคนเพราะว่าวิมก็ขออนุญาตพูดในมุมของพ่ออาชิตะที่ออกมาบอกว่า คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการกับคำว่าขาดสตินะครับทุกคนมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่จริงๆนะครับเพราะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการนะครับทุกคนมันคือการที่ รู้ไม่เท่าทันสื่อแต่คำว่าขาดสติเนี่ยมันคือการฟิลขาดนั่นก็คือการจะขีดเขียนอะไรลงมาบนโลกโซเชียลเนี่ยเอาจริงนะทุกคนถ้าคนยังมีสติอยู่หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็จะฉุดคิดแล้วว่าเฮ้ยคำนี้ควรจะโพสต์ลงมาหรือเปล่าบนโลกโซเชียลแต่ถ้าคนขาดสติเนี่ยก็อาจจะโพสต์ลงมาเลยซึ่งอิมก็เห็นด้วยกับพ่ออาชิตะนะคำว่าขาดสติเนี่ยกับคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับทุกคน มีเส้นบางๆกั้นอยู่จริงๆนะอันนี้อ่ะก็นะเราเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับนะครับก็ดูออกเนาะว่า อะไรเป็นยังไงนั่นเองนะครับทุกคน นะวันนี้ นะครับ อุ้มอิ่มนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปให้พ่ออาชิตะชุมแพด้วยแล้วกันนะครับพ่อเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากอุ้มอิ่มสัมผัสมาแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC บางคนเนาะอาจจะยังไม่เคยเจอพ่ออาชิตะตัวจริงซึ่งตอนแรกอ่ะอุ้มอิ่มเจอพ่ออาชิตะครั้งแรกอุ้มอิ่มคิดว่าพ่ออาชิตะต้องดุแน่นอนเพราะว่าหน้าดุมากแต่จริงๆเป็นคนบ้องแบ๊วมาก <laughs> พ่ออาชิตะเป็นคนแบ๊วแบ๊วแล้วเป็นคนน่ารัก เวลาที่อุ้มอิ่มจะไปหาอุ๋งอิงด้านหน้าเวทีทุกครั้งถ้าพ่ออาชิตะเห็นนะครับ พ่ออาชิตะเนี่ย จะพาอุ้มอิ่มไปเจอน้องทุกครั้งแล้วก็กันทุกคนออกเพื่อกลัวอุ้มอิ่มได้รับอันตรายหรือว่าอะไรต่างๆพ่ออาชิตะดูแลเราดีมากนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เจอพ่อพ่อน่ารักเสมอพ่อเข้าไปเพื่อที่จะทำงานช่วยลูกสาวจริงๆนะครับทุกคนมีพ่อรุ่งพ่ออาชิตะนะครับแล้วก็มี อีกหลายๆคนหลายๆท่านเลยที่เป็นพ่อฮักที่น่ารักมากๆนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็นะอุ้มอิ่มขอส่งกำลังใจไปให้พ่ออาชิตะก็แล้วกันแล้วก็ พ่อเป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนที่พูดดีคิดดีทำดีและสิ่งดีๆก็จะตามมาทุกคนจะสังเกตได้ว่าบอสโจมนินเนี่ยทำไมถึงชื่นชมพ่ออาชิตะหลายๆครั้งเพราะว่าเขาสัมผัสตัวตนจริงๆของพ่ออาชิตะแล้วเนาะ เขาก็เลยออกมาชื่นชมอย่างพ่อโจเขาไม่ได้ออกมาชมใครง่ายๆนะ แล้วก็อุ้มอิมเองก็ไม่ได้ชมใครง่ายๆถ้าไม่ได้สัมผัสมาจริงๆนะครับอุ้มอิมเจอพ่อแล้วพ่อน่ารักมากและทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจจริงๆครับทุกคนเหมือนเป็นบอดี้การ์ดเหมือนเป็นคนที่คอยสกรีนคนนะครับทุกคนให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านพ่ออชิตะชุมแพด้วยกันแล้วกันนะครับ นะครับแล้วก็วันนี้เนาะเราได้เห็นว่าพ่อเนี่ยนะทุกคนอยู่ลาดลีใช่ไหมวันนี้พ่อไปทำอะไรที่ลาดลี <laughs> แล้วก็วันนี้ลูกสาวอิงอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วน้องก็จะเดินทางไปที่ยโสธรเพื่อที่จะไปเทศกาลลอยกระทงนั่นเองวันนี้อิจฉามากๆคนที่ได้ลอยกระทงกับ ลูกสาวอิงเนาะอยู่ที่จังหวัดยโสธรใช่ไหมทุกคนวันนี้อยู่ยโสธรนะแล้วน้องมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับทุกคนที่จังหวัดร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทอยู่ที่ร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทห้างดังกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอส่งกำลังใจครับทุกคนไปให้ ลูกสาวอุ๋งอิงด้วยกันแล้วกันนะวันนี้ นะครับทุ่มทุนจริงๆวันนี้น้องคือแบบโอ้ทำงานเต็มที่จริงๆนะครับวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปให้พ่ออชิตะกับวลีเด็ดนะครับอย่าใช้คำว่า รู้เท่าไม่ถึงการให้ใช้คำว่าขาดสติ มากกว่านี่คือคำพูดจากพ่ออชิตะแล้วก็เป็นข้อคิดดีๆให้กับใครหลายๆคนเนาะกับการที่จะใช้โซเชียลบนโลกนี้ทุกคนเหมือนกันครับกับการคอมเมนต์อะไรต่างๆนี่ก็ฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับคอมเมนต์มาอย่างสุภาพนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรักทุกคนนะครับ